กินไข่เต่ายังไงไม่ให้อ้วน ไข่เต่าแป้งมันม่วงที่สอดไส้มันม่วง ซึ่งไส้ไม่มีแป้ง แป้งที่ทำก็ไม่ใช่แป้งสาลีคือนุ่มและเหนียว แล้วยืดประหนึ่งกับว่าแป้งนี่สอดไส้ชีสเข้าไปในแป้ง แล้วเวลายืดก็จะยืดแบบนี้ พิเศษมากๆอ่อนๆไม่มีแป้งกวนอ่อนๆไม่มีแป้งกวนเลยนะคะ เป็นมันม่วงเพียวๆที่กวนแล้วเนื้อหวานๆตัวแป้งเขาทำมาจากผงมันม่วงสี อาจจะต่างกันขึ้นอยู่กับความเข้มของล็อตมันม่วงที่เข้ามาดังนั้นสีอ่อนสีเข้มเป็นสีธรรมชาติ ขนมไข่เต่ามันม่วง แป้งมันม่วงไส้มันม่วงอบ 100%ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี ไม่มีไขมันทราน ไปดูวิธีการอุ่นกัน อุ้ยแป้งกรอบนอก หนึบนุ่มนอก ข้างในนุ่ม อ้ายหอมมาก เป็นไข่เต่าที่อร่อยที่สุดในโลก ไม่อ้วน อ้วนน้อย แต่อร่อย หนักๆอร่อยมาก อร่อยมาก หนึบนุ่มกรอบมีทุกอย่าง อยู่ในนี้ อร่อยไม่แปลก แต่หาแดกยาก confirm